ผมขอพูดในฐานะที่อยู่ในวงการนี้มาระดับหนึ่งเนาะก็คือผมไม่เคยเจอทีมนักแสดงทีมไหนที่โคตรจะสปิริตขนาดนี้เลย คำว่าโคตรจะสปิริตในความหมายผมคือ ผมไม่ได้ต้องการความเก่งกาจในงานที่คุณทำนะครับผมไม่ต้องการให้คุณจำบทอะไรได้มากมายครับเตนนท์ ผมต้องการแค่คุณรักในวิชาชีพของคุณ นะครับเหมือนกับที่ทีมงานทุกคนที่ผมเจอทีมนี้เนี่ยอันนี้ผมขอพูดตรงๆเลยนะผมก็ไม่เคยเจอทีมไหนที่มีความเป็นทีมขนาดนี้ เราไม่พูดถึงประเภทแบบทีม art อะไรอย่างนี้นะเราจะไม่พูดครับเตนนท์มีความรู้สึกยังไงกับละครเรื่องนี้บ้างครับ
ก็รู้สึก ดีใจนะครับ หลังจากห่างหายไปเป็นปีนะครับ ก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับ ที่ให้โอกาสผมแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกคนที่เอ็นดูกับผมแบบคอยช่วยเหลือผมแล้วก็ขอบคุณพี่เอ๋ด้วยครับ ที่คอย
เดี๋ยวกูหาไมค์ก่อนมึงพูดมึง เดี๋ยวกูได้พูดกับคู่กับมึงแล้ว
ก็ดีใจครับผมก็พยายามในทุกๆวันครับ ห่างไปนานก็ได้พี่ตัวได้พี่ๆทุกคนได้แบบพี่กิกพี่นัทพี่ซูเป็นต่อเป็นกำลังใจให้ก็ดีใจมากๆ
คือมึงอ่ะต้องขอบคุณไอ้ตัวไอ้ซูกัสอะไรพวกเนี้ย เขาพยายามผลักดันมึงมากเลยนะในการท่องบทของมึงอ่ะมึงต้องขอบคุณเขามึงกราบตีนได้มึงกราบเลย
<laughs> กำลังพูดอยู่นะพี่ ขอบคุณ เริ่มจากอาจารย์คนแรกเลยตั้งแต่วันที่เรามา fitting กันก็เป็นอาจารย์ทั้งสองคนที่นั่งให้กำลังใจน้องอยู่ก็เป็นพี่กิกกับพี่นัทครับขอเสียงให้อาจารย์ผมทั้งสองด้วยครับผม
คือเขาไม่มีทางเลือกไงคือมึงเดินเข้ามาถามเขาไงแล้วเขาจะปฏิเสธมึงมันก็ไม่ได้ก็ก็ได้วะอยู่ดีเป็นอาจารย์เฉยเลยว่ะ
เด็กสร้างครับเด็กสร้างพี่กิกกับพี่นัท
สร้างเรื่องแล้วมึงอ่ะ
ก็ต่อมาเลยนะครับก็ต้องขอบคุณ partner ที่ดีเดี๋ยวไล่ไปตามอายุเลยนะ
เอาอย่างนี้พี่ต้องพูดสุดท้ายสิ
โอเค โอเคเรียบหน่อยก็ขอบคุณพี่ซูอันนี้เราอยู่กันตั้งแต่เรื่องที่แล้วแล้วอันนี้ก็จะไม่เกรง จูบอะไรกันก็ไม่เขินแล้วนะพี่
อ่ะงั้นจูบกันอีกทีนึงเลยนะ
อันนี้มันนอกกองไงครับมันก็จะยังไงอยู่ ก็แล้วต่อไปครับก็ขอบคุณพี่ตัวนะครับขอบคุณพี่ตัวนะครับ เป็นเหมือนพี่ชายแท้ๆเลยดีกว่าสอนทุกอย่างแบบ ทั้งการแสดงทั้งการ มารยาทอะไรต่างๆนี่พี่ชายคนนี้เขาแนะนำให้หมดทุกอย่างเลยคือใครจะเรียนคอร์สแบบ กับพี่ตัวนี่ผมแนะนำเลย
เขาจริงจังกับ speech เขามากเลยนะเขาจริงจังมาก
เรียบร้อยแน่นอนออกมาเป๊ะเป็นนักกฎหมายได้สวัสดีครับ
เต relax หน่อย relax หน่อย
โอเค
นี่คือรับออสการ์แล้วเนี่ย
มึงเหมือนกลัวว่าพูดได้หรอกผิดแล้วพี่เอ๋จะด่า
นี่คือแบบ ขอบคุณทุกคน
จริงๆตอนเนี้ย
ปูอยู่มันต้องเป็น story ใช่ไหมพี่
ที่เขาสอนมึงเยอะเนี่ยไม่ใช่เขาเอ็นดูมึงนะแต่มันไม่เข้าหัวมึงสักที
ก็ต่อมาเลยก็เป็นต่อไหนเป็นต่อขอเสียงเป็นต่อหน่อยดิ เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะ มีเล่นมุกทำไมในกองไม่เล่นแบบนี้วะ โอเคครับก็ขอบคุณเป็นต่อนะครับเป็นต่อนี่น่ารักมากเลยแบบ relax คอยปลอบใจบีบไหล่เตนนท์สู้ๆนะ
คือ character เตนี่คือ character หายากนะ
เป็นไอ้เต้า relax นะครับเป็นต่อ
จริง โคตร unique อ่ะ
มันควรต้องได้บทที่เหมาะกับตัวเองมากแล้วมันจะ
ใช่ ไม่แล้วมันเป็นแบบนี้มันมีเสน่ห์ของมันมากๆเลยนะ
แล้วต่อมาเลยนะครับคนนี้ขาดไม่ได้เลยเป็นอาจารย์ใหญ่ของผมเองครับพี่เอ๋ครับผมขอเสียงให้พี่เอ๋หน่อยครับเลย
อาจารย์ใหญ่บอกกิ๊กอาจารย์เล็กจะทำยังไงดีเนี่ย
คือการจำบทเนี่ยแม่งเป็นแบบ fundamental หนึ่งอ่ะของการ acting class อ่ะ เข้าใจป่ะเต แค่นี้แหละครับที่ผมอั้นมาตลอด 16 คิวของผม
แต่คิวสุดท้ายนี่เป๊ะเลยเนาะพี่นัทพี่ตัวใช่ไหม ยาวๆก็ไม่ผิดเลยอะ
เตะ
ใช่ป่ะพี่เอ๋
แต่ acting ไม่ได้เฮียเลยนะ
พี่เต๋อย่าแกล้งน้อง
เนี่ยน้อยเราจำได้แล้วไงผ่านแล้ว อะไรนะพี่อะไร functional